สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกับน้องมุกนะคะ
ใช
หลังเลิก่เรียน <laughs> นี่นะคะไปได้คัดผมใหม่มา ทรงผมอะไรเนี่ย โอเค วันนี้เรามาทำอะไรลูก
ดูตู้ค่ะตู้ตุ๊กตา
มา ดูตู้ตุ๊กตานะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะของใคร
ของคุณแม่นะคะ
แล้วของน้องมุกอะ
มีแค่หนึ่งตัว
มีสองตัวอย่ามามั่ว มีอะไรบูบูกับน้องหม
ลาบูบูกับ หมูลูลู
ู โอเค มาดูกัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีตัวไหนมั่งนะ
อันนี้คุณนะคะเหมือนผมหน้าม้าหนูมุกตอนที่ไม่ได้รีวิวค่ะ
อันไหนคะ อันนี้น้องเหมียวเหมียวเหมียวเซียวอะไรสักอย่างจำไม่ได้ชื่อ
อันนี้น้องมุกเป็นคนสุ่มมาเองนะคะได้สีส้ม
แล้วก็มีตัวใหม่อะไรข้างบนข้างบนเนี่ยโชว์สิ
ตอนนี้ไม่เคยเห็น
น่ารักไหม
ก็น่ารัก
อันนี้น่าจะชื่อน้องอะไรยูล่าหรืออะไรสักอย่างนะคะแม่จำชื่อไม่ได้
น่ารัก ชอบอันนี้ค่ะ
คือน้องดีมาก อันนี้คือเราสั่งชุดมาให้น้องนะคะ ทุกคนแล้วก็มีโบด้วย ตาน้องสวยมากเป็นไง
อันนี้คืออะไรอันนี้หูของเขาเหรอ
ไหนดูสิ
อ๋อมันหนีบเอา
เท้าน้องเป็นยังไง คืออันเนี้ยมันปรับได้หมดเลยนะคะ ขาเขอคือมันหักงอได้นะ มันนั่งได้
จริงเหรอ
หมายถึงอย่างนี้ค่ะน้องมุก <laughs> ไม่ได้หมุนเท้านะ แล้วก็แขนน้องก็สามารถปรับได้เหมือนกันนี่วันนี้น่ารัก
น่ารักนะคะ ตัวขาวมาก
ตัวขาวมาก
แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรคะ
น้องไลลาลัคกี้แคทนะคะน่ารัก
ไลลา มีสามตัวนี่อันนี้ก็น่าอันนี้จะเป็นหมวก
หมวกอะไร
อะไร
ไม
My Melody
แล้วก็หมวกชิมอน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นชุดนะคะของเขานะ
Cinnamon ดูรู้เลยว่าเอาตัวไหนไปทำงานนะคะ เพราะว่าตัวที่เอาไปทำงานจะมีกระเป๋า
<laughs> โอเค แล้วก็ชั้นต่อมาก็คือ
น้องไป
น้องเป็ดทั้งหลายของเรานะคะ
อันนี้จะเป็นเบอร์สองใช่ไหม
ก็คือเป็นเวอร์2แล้วก็เวอร์1ด้วย ก็จะมีน้องมัดมีมันโถ
มี โห
แล้วก็น้องอะไรนะของพี่หมิวอะ
จำไม่ได้อะค่ะ
จำไม่ได้แล้วต้องรอพี่หมิวมาบอกนะคะ
ชุดแซ่บมากมี
ชุดแซ่บมากนี่นางแมวยอดสวัสดิ์
อันนี้แม่เพิ่งได้มา
อันนี้แม่เพิ่งได้มานะคะ จากน้าตานั่นเองวันเกิดแล้วก็
น่ารักนะ อุ๊ย
อันนี้อะไร
หน้าคุ้นๆนะคะ
น่าคุ้นๆเลยคะอ๋อหน้าเหมือนน้องมุกนั่นเอง
เหมือนกันเลยใช่
โอเคแล้วก็จะมีน้องคิมมอน
คิม
ของเรา น้องคิมมอนเราได้เป็นกระต่ายสีชมพู
แม่ทำตัวอะไรหล่นไปนะคะตอนนั้น
เปาโอค่ะเสียดายมากตอนนี้เปาโอเหลือแต่กล่องอ่ะเสียใจมากเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะถ้าพายไปแล้วมันหลุดมาฉันเอามา คืออะไร น้องอะไรไหนหยิบมา
อันนี้จะเป็น ชื่ออะไรนะ
อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะแต่ชอบเพราะว่าน้องมันขนนุ่มนิ่มมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ชุดมาเป็นสีส้ม
นี่นะก็ถอยนี้ด้วยปวก
เฮ้ยน่ารัก
จี้
หน้าน้องแบ๊วแบ๊วอ่ะ
ตอนแรกหนูมูไม่ชอบเลย แต่ตอนหลังชอบแล้วค่ะเพราะขนมันนิ่ม
แล้วก็ตัวต่อไปที่น้องมุกหัวเราะตะกี้นี้ตัวต่อไปก่อนที่จับ
อันเนี้ย ลาบูบู
อันนี้จะเป็นน้องลาบูเบ้
ทุก
น้องลาบูบู
คนคิดไหมว่าทำไมอันที่แล้วที่เป็นของมุกมันตัวแปลก แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนแท้ไหนเป็นอะไร
อันนี้แท้
ใช่
<laughs> โอเคได้เป็นสีครีมแล้วก็อีกตัวนึงอะเดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวค่อยออกมาเอาตัวที่อันนี้ก็เป็นลาบูบูเหมือนกันอันนี้เราก็ได้มารีวิวนะคะเป็นเบอร์2นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายของชั้นนี้ก็คือน้องอะไรหยิบออกมาเลย
เนี่ย อะไรนะคะ
แหม ทำเป็นดัน่เขาเข้าไปข้างในตู้เป็นน้อง
นี
Baby Three นะคะมากะลองก็คือน้องตัวเล็กนั่นเองอันนี้คือเราโชคดีมากเราได้เป็นตาอะไร
ใช่ตาเขียว
ตากี้ <laughs> อุ้ยว่าน้องก็จะเป็นหูกระต่ายแบบนี้นะจ๊ะ
อันนี้น้องมุกชอบอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตา
จริงๆอ่ะมันห้อยได้ด้วยนะแต่แม่เอาชุดไปใส่ให้มันไง
ให้ได้เหมือนกันนี่
นี่น่ารักไหมน่ารักน้องน่ารักนะคะเวอร์เนี้ย
น้องน่ารักมาก
แล้วก็ไม่ใหญ่มากด้วย
แล้วก็มีหลายแบบด้วยนะ
ใช่มาเดี๋ยวเรามาดูชั้นต่อไปเดี๋ยวค่อยมาเรียงกันนะลูก
วางไปก่อนนะคะใครแม่จะ
ชั้นต่อไปจะเป็นน้อง โลกิกิ
นั่งได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเชิญนั่ง
อันนี้เหรออันนี้คือโลกิกิเหรอคะ
โลกิกิมาเอาออกมาดูซิ2ตัว มีตัวไหนบ้างอ่อย
มีสีชมพูกับสีน้ำตาล
อันนี้ เป็นโลกิกิ
อยากบอ กว่าตอนแรกแม่ได้ตัวนี้นะคะแล้วแม่อยากได้สีน้ำตาลก็เลยไปสุ่มมาใหม่
ก็เลยจุ่มมาได้เฉยเลยนะคะอันนี้ก็ราคาไม่สูงมากนะคะพาราน้อง
ได้เฉยแต่น่ารักทุกตัวเลยค่ะ
น่ารักมากนี่แล้วก็
อันนี้เบบี้
Baby Three นักกษัตริย์นะคะซึ่งอันนี้แม่ก็ใส่สายคล้องมาให้เขาด้วย
แต่มัน ตัวอ้วนมากเลยค่ะตัวนี้
ตัวอ้วนใช่แล้วตามันเป็นตาร้องไห้ซึ่งจริงๆอ่ะเวลาเราได้ตุ๊กตามาเราอยากได้เป็นตากิ้งนะเพราะว่าตากิ้งมันดูน่ารักไอ้แล้วก็ตัวโปรดของแม่ก็คือตัวต่อไป
ใช่ ตัวต่อมาคือ
สีอะไร
สีฟ้าเหรอคะ
สีฟ้านะคะทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าตัวเนี้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนตาได้
คือแบบว่าเป็นลูกรักเหมือนกัน
อ๋อ ใช่หนูลืมว่าตัวนี้มันเปลี่ยนตาด้วย
อุ้ยตาเหลืองตาปิ้นแล้วตอนเนี้ย
นี
นี่น้องเปลี่ยนตาได้ทั้งหมดกี่แบบลูก
่ อันนี้หนึ่ง
แล้วก็
สอง
2แล้วก็3คือน่ารักมากตาน้องน่ารักแล้วก็เวลาน้องแต่งตัวมาคือสวยมากๆนะคะทุกคน
สามแบบเหรอ มีตานี้อ่ะอันนี้แล้วกัน
โอเคแล้วก็สีขาวแม่เอาไปถ่ายคลิปอยู่ที่ทำงานนั่นเองก็เลยยังไม่ได้กลับมาใช่มีสีขาวด้วย
ไม่มีสีขาวด้วยเหรอคะ น่ารัก
อันนี้คือน้องโนมีนะคะแล้วก็ชั้นต่อไป
อ้วน
ก็คือ
อันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นพวกแบบเป็นอะไรพวงกุญแจเป็นหัวอย่างเดียว
อุ้ย ใช่แล้วก็อันนี้เป็นชั้นเป็นอันแรกๆที่เรามีเลยที่เราสั่ง
ใช่อ่ะมาหยิบออกมาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเรียง
อันนี้จะเป็น
อันนี้ก็เป็นเหมือนราศี
ปูเหรอ
เกิดเป็นราศีกรกฎหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเป็นปูแล้วก็อันนั้นอ่ะมันเป็นอะไรด้วยรู้ไหมน้องมุกข้างหลัง
คืออะไรอ่ะ กระเป๋า
เป็นกระเป๋าใส่ของได้นะคะนี่
จะใส่อะไรได้
ใส่อะไรได้ใช่แม่ก็ว่างั้นแหละใส่เหรียญเนี่ย
ไม่กล้าพกเลยค่ะ
ใส่เหรียญได้อันนี้เราก็ได้เป็นน้องปูสีส้มนะคะนี่หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะ ตาสีส้ม
ตาสีส้มแล้วก็เป็นน้องปูแล้วก็ตัวต่อไปอันนี้เราได้มารีวิวนะคะอันนี้เป็นลูกพีชใช่ไหมลูก
พีช ใช่
อันนี้จะเป็นแรกๆเลยเนาะที่เราได้มา
ใช่แรกๆเลยแล้วอันนี้ก็ห้อยได้ด้วยถ้าเอาพวงกุญแจมาใส่
ใช่ เขาก็จะมีสายคล้องมาให้นะคะแต่อยู่ในกล่องแม่ก็ไม่ได้เอาออกมา
น่ารักนะ
แล้วก็จะมีเป็นตัวอันนี้คือตัวแรกจริงๆ
น้อง
Baby Three ป่ะเขาเรียกว่า Baby Three แหละแม่จำไม่ได้อันนี้จะเป็นตาอะไรอะตาโกรธ
ตาโก
แต่ก็สวยนะอันนี้ได้เป็นหัวน้องแมวมานะคะสีขาว
เพิ่งรู้ว่าเรามีบีบีทีสามตัวละ หนู
แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น
อุ้ยอุ้ย
อันนี้จำไม่ได้อ่ะ มิโกะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อุ้ยน่ารัก
อันนี้จะได้เป็นน้องหนูปะเขาเรียกว่าน้องหนูปะน่าจะใช่หนู
หนู มีนี่ด้วย
อันนี้ได้เป็นของขวัญวันเกิดเหมือนกันนะคะ ก็คือน้องที่ทำงานให้แม่มา
เปิดได้ไหม
ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์เหมือนกันนะคะ ทุกคน
ห้อยได้ด้วยนะคะนี่
ไหนเปิดมา ใช่ก็จะมีใส่ของได้แล้วก็ห้อยได้เหมือนกันเป็นพวงกุญแจ
อุ้ยชอบ
น้องหนูไหนเอาหน้าเขามาดูใกล้ๆสิ
แม่
นี่ดูหน้าเขาไหนเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหน้าตรงเนี้ย นี่ตาน้องก็น่ารักหน้าน้องก็น่ารัก
ตัวนี้เป็นหนูไงจมูกเป็นตรงหนูตรงไหน่นี่
ใช มาตัวสุดท้ายของเรา อันนี้ชื่อตัวอะไรอะจำไม่ได้อะ
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
โอ้ยแม่จำไม่ได้อะแต่หน้าน้องน่ารัก แต่จริงๆแล้วแบบแขนน้องแบบดูนุ่มนิ่มมากเลยนะ
อันนี้อะไร อ๋ออันนี้เป็นหนิงเป็นเชฟเหรอคะ
คือเป็นเชฟน้องหมีแหละเนาะ น่าจะเป็นน้องหมีหน้าตาน้องก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่ อุ้ยน้องมุกชอบ
อันนี้ก็แบบราคาเบาๆ คือจริงๆแล้วที่แม่สะสมก็จะเป็นราคาเบาๆทุกตัวนะ
เบาทุกตัว
ไม่ได้แพงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขาที่แม่เก็บไว้นะคะ แต่บางอันก็ยังไม่ได้อะไรลูก
ไม่ได้เอาออกมาโชว์
ยังไม่ได้เอาออกมาโชว์นะคะ ก็เอาไว้เดี๋ยวเราจัดตู้กันใหม่แล้วทำอะไรใหม่เดี๋ยวเราจะเอามาโชว์ใช่ไหม
นี่ค่ะ
ไหน
แต่ว่าอันนี้ยังไม่
ชั้นสุดท้ายจะเป็นอะไร
แต่ว่าเสื้อผ้าแล้วก็
เสื้อผ้ารองเท้านะคะ นี่เดี๋ยว
ยังไม่หมดนะคะยังมีเยอะกว่านี้
ใช่ เดี๋ยวเราเรียงสวยๆแล้วเราค่อยเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอเค มาลุกขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะจ๊ะที่เรามีนะคะทุกคน
ใช่เยอะมาก
เยอะมาก แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสะสมอะไรกันก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย จู